สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ตันก็จะมา
และเป็นทั้งชายผู้ของวิลล่า และยังเคยทำให้เจ้าตำนานอย่างจอห์นแมคเอนโร
รีวิวแป้งที่ตันใช้นะคะนั่นก็คือแป้งมิสทีนนั่นเองนะคะเพราะว่า
และบิจอนวอลกรุณา มาแล้ว
ตันก็ใช้แป้งมาหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็ ที่ชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือ แม็ก นะ แต่ว่าเวลาใช้แม็กเนี่ย
แน่นอนว่าระหว่างเกมนี้
คนไม่ค่อยทัก
คงไม่ต้องทุ่มเทมากนัก
ว่าเออสวยเนียนอะไรอย่างนี้ แต่พอตันเปลี่ยนมาใช้ mistine นะคะ
เป็นลูกโฟโลทรูแต่ไม่มี backspin ทำให้ไม่มีพลังมากพอตอนหัวลูกต่อไปสินะ
คนทักเลยว่าเฮ้ยตันทำไมหน้าเนียนจัง ใช้อะไรใช้แป้งอะไร
เขาไม่ใช่การแข่งอาชีพหรือแข่งจริง
พอตันบอกว่าเป็นแป้ง mistine เนี่ย เพื่อนก็แบบฮะ mistine mistine จริงเหรอโกหกหรือเปล่าเพราะว่า
แต่มีสปอนเซอร์จ้างมืออาชีพมาสอนเพื่อหาเงินช่วยการกุศล
อ่าหลายๆคนนะคะจะคิดว่า mistine เนี่ยเป็นแป้งที่ไม่ดีเป็นยี่ห้อที่ไม่ดี
คืนนี้จะไปงานเลี้ยงมาไม่ใช่แล้ว
เพราะเป็นยี่ห้อไทย แล้วก็ราคาถูกมากร้อยกว่าบาทเองนะคะ
เขาไม่ได้เป็นแค่นักกีฬา
แต่ตันจะบอกว่ามันดีมากแล้วตันใช้เนี่ย
แต่เป็นเพย์บอยด้วย
มันเนียนจริง
วิตัสชอบงานปาร์ตี้มาก
เลิศจริงนะคะ เดี๋ยวตันจะเอามาให้ดูค่ะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นไงกันบ้างเราก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ
และคืนนี้ก็เป็นปาร์ตี้จากในบ้านราคาเป็นล้านรุ่นขึ้น
ก็คือตัวนี้ค่ะเป็น mistine ดีว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทำให้ตาลได้มารู้จักแป้ง mistine นั่นเองนะคะ ตัวนี้ตาลได้ดูมาจากพี่กุ้งอินเตอร์ใน YouTube นะคะ
ผลการชันสูตรเผยว่า
เขาบอกว่ามันดีมันเลิศมากนะตาลก็เลยไปซื้อมาใช้ตามนะคะแล้วปรากฏว่ามันก็ดีจริงๆค่ะตัวนี้นะคะ
มีคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดเขาถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิตัสเกลิลาตุส
mistine ดีว่านะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าควบคุมความมันแล้วก็ให้แบบปกปิดเนียนเรียบนะคะแล้วมันก็จริงมากควบคุมความมันได้ดีมากตัวนี้ตัน
ตายเพราะพิษของคาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งช่วยพิสูจน์ว่า ไม่มีใครสามารถรับลูกเสิร์ฟ จากการตายแบบไม่สงสัยนั้นไม่ธรรมดาได้แน่
ซื้อใช้มาสามกระปุกแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีตัว refill อีกเรียกได้ว่ามันตันชอบมากจริงๆค่ะตัวนี้
คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นสาเหตุการตายจากสารพิษอันดับหนึ่งในอเมริกาเหนือ
ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือ mistine ตัวนี้ค่ะ ก็ตันใช้ mistine วีว่าตัวเมื่อกี้ไป สองถึงสาม กระปุกแล้วใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าเออแป้งเขาดีจริงๆ เราก็เลยพอตัวนี้ออกมาใหม่ปุ๊บตันก็เลยเออไปลองมาใช้ไปลองซื้อมาใช้ดีกว่าเผื่อจะมันจะดีด้วยนะคะ แล้วก็ไปซื้อมานะคะ ก็ mistine ตัวนี้ชื่อว่า mistine วีวิตนะคะ ตัวนี้มินพิชยาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ แล้วนางสวยอะ่ะ ก็อยากจะซื้อมาใช้ให้สวยเหมือนนางนะ แต่ว่าบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ประทับใจเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าควบคุมความมันได้ตลอดทั้งวันนะคะ แต่มันสำหรับตาลนะ ไม่คุมมันเลย แล้วก็ทำให้หน้าตาเนี่ยมีผดเล็กน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนื้อแป้งออกเหลืองมากนะคะ ถ้าใครที่ผิวขาวหน่อยแล้วไม่อยากให้ตัวเองหน้าเหลืองเนี่ย ไม่แนะนำนะคะ แต่ผิวสองสีเนี่ยโอเคเลย ก็ถือว่าตัวนี้ไม่ถูกใจเลย ค่ะ ต่อไปมาต่อที่ตัวที่สามนะคะ นั่นคือ mistine ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็เมื่อกี้วีวิตเราไม่ประทับใจใช่ไหม แต่เราก็คิดว่าแป้ง mistine เขาก็น่าจะทำออกมาได้ดีเรื่อยๆ <laughs> ก็เลยไปซื้อมาลองอีกนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น mistine Le Jardin Super Filler Powder นะคะ ตัวนี้ก็ปูเป็นอ่าพรีเซนเตอร์นะคะ ตัวนี้จะบอกว่ามันเลิศเหมือนกันนะ อันนี้เขาก็บอกไว้ว่าเป็นแป้งที่เน้นความเนียนอารมณ์แบบ super filler แล้วก็คือเนียนอะตัวนี้เนียน ข้างในเขาจะไม่เหมือนอรุ่นอื่นนะคะ จะเป็นแบบพัฟอยู่ข้างบนนะ ตัวนี้ชอบมากก็ใช้จะหมดแล้ว ตัวนี้ชอบเหมือน ดีว่าเลย แต่ว่าตัวนี้เนื้อเนื้อจะขาวกว่าดีว่าเล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนียนแล้วก็ควบคุมความมันได้ โอเค เลิศชอบมากค่ะ จะซื้อใช้อีกไหมคะ ใช่ค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะก็เป็นตัวที่สี่นะคะ นั่นคือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Mistine Superstar Award Powder spf ยี่สิบห้าอ๋อลืมบอกไปแป้งทุกตัวมี spf ยี่สิบห้า pa บวกบวกทุกตัวนะคะ แล้วตันก็ใช้เป็นเบอร์ เอส หนึ่ง นั่นคือขาวสุดทุกตัวนะคะ ตัวนี้ที่ซื้อก็เพราะว่าพี่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ชอบแล้วก็อยากสวยเหมือนอ้ำด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแป้งทาหน้าผสมครีมรองพื้นนวัตกรรมรางวัลระดับโลก แค่นี้ก็อยากลองใช้แล้วใช่ไหมตันก็เลยซื้อมาลองใช้นะคะ ปรากฏว่า ต้องบอกว่าแป้ง mistine เขาเนียนทุกตัวจริงๆนะ เรื่องเรื่องคุมความมันก็ ตันก็เป็นคนหน้ามันระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็โอเคอ่ะคือคือมันมันแต่มันไม่ได้เป็นคราบอ่ะมันมันแต่ก็ไม่ได้แบบเยอะมันนึกออกไหมอืมตัวนี้นะก็ถามว่าคุมมันไหมปานกลางแล้วก็แต่ว่าหน้าเนียนไหม
โครงการเพาะถ่ายอนุรักษ์ธรรมชาติสัตว์มีค่าป่าเมือง
โอเคหน้าเนียนมากนะคะแต่ว่า สำหรับเนื้อแป้งก็ยัง
ภายใต้โครงการชูปลูกปัญญาของกลุ่มบริษัทครู
ถือว่าเข้มกว่าเจ้าตัว
เข้าร่วมกิจกรรมงานวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติประจำปี
เลอชาแดงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ขาว
โดยในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อันนี้เข้มกว่านิดหน่อยค่ะแต่ก็โอเคก็ก็ไม่ได้ drop ระหว่างไปมาดูกันอีกตัวหนึ่งนะคะ
นี้ นายนิเทศเกษมรองสุขรักษา
นั่นคือตัวที่กำลังโด่งดังในตอนนี้เลย นั่นคือตัวนี้นั่นเองนะคะ นั่นคือแป้ง Mistine Wing Extra Cover ตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะยิงในสปอตโฆษณาในโทรทัศน์นะคะ แทบจะทุก ห้า นาทีหรือว่าทุกช่องเลยทีเดียวนะคะ นั่นคือตัวนี้พลอยเชอร์มานเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่น่าสนใจนั่นก็คือมันเป็นแป้งที่เหมือนกับว่าเขาไปอยู่ในที่ไปเปิดช็อปในที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็รูปร่างตลับของเขาเนี่ยก็เลิศหรูอลังการด้วยนะคะอ่ะตัวนี้เขาบอกไว้ว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มีเนื้อบางเบาละเอียดถึงขีดสุด และปกปิดได้เรียบเนียนเกินพรรณนาเห็นไหมเกินพรรณนาอ่ะตัวนี้ตันก็ยังไม่ได้ลองใช้เลย แต่ว่าตันเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทาให้ดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ข้างในนะคะเปิดออกมานะก็จะเป็นอันนี้คือลองไปแล้วนิดนึงแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบใช้อะไรมาก เปิดออกมาก็จะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งแบบนี้ ตัวนี้เนื้อขาวค่ะ เนื้อขาวดี เนื้อเนื้อขาวพอๆกับรุ่นเลอชาแดงเลย แล้วเปิดออกมา อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นพัฟนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทาให้ดูแล้วก็มาลองทากันเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นพัฟของเขานะคะ พัฟก็โอเคค่ะ เหมาะสมกับราคานะ
เขาให้เซ็นร่วมโครงการช่วยเหลือผู้ใหญ่ที่ยังบริสุทธิ์โดย
อ่าตันจะบอกว่าแป้ง mistine นะคะ ราคาจะอยู่ที่ร้อยกว่าบาทไม่เกินสองร้อยบาทเนาะ เห็นไหมขาวเนียนมากเลยชอบอ่ะ อ่า แต่ตาลซื้อจากร้านพี่นุชนะคะ หรือว่าร้านกระต่ายนะ ถ้าใครที่อยู่ซอยรังสิตภิรมย์นะ หรือว่าอยู่มอกรุงเทพก็คงรู้จักร้านนี้นะคะ ตาลซื้อตัวนี้มานะในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกมากๆนะ แต่ร้านอื่นตาลไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่ แต่ตาลคิดว่าไม่คงคงไม่เกินสองร้อยบาทแน่นอนเนาะ แล้วก็แป้ง mistine นะคะ เขาจะผลิตออกมาทุกรุ่นนะ จะเป็น สอง เบอร์ นั่นคือ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง นะคะ ผิวขาวถึงผิวขาวเหลืองเนี่ยให้ใช้ เอส หนึ่ง นะคะ แต่ว่าผิว สอง สีเนี่ยให้ใช้ เอส สอง แต่ว่าตัวนี้นั่นก็คือของพลอยเชอร์มานตัวนี้เนี่ย จะมี สาม เบอร์นะคะ นั่นก็คือ เอส หนึ่ง ผิวขาว เอส สอง ผิวกลาง แล้วก็ เอส สาม ผิว สอง สีนะคะ อ่าเห็นไหมว่า เฮ้ยมันเรียบเนียนแล้วมันก็ขาวมากเลย ค่ะและนี่ก็เป็นแป้งทั้งหมดนะคะ เป็นแป้ง mistine ทั้งหมดที่ตันเคยลองใช้มานะคะ ตันก็เลยอยากจะมา review ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะเผื่อใครบางคนแบบอ่าอยากอยากลองใช้แต่ว่าไม่กล้า เพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยแป้ง mistine อะแค่ได้ยินก็แบบอี mistine ยี่ห้อไทยอะไรอย่างงี้ บางคนแบบไม่กล้าใช้หรือว่ากลัวแบบยี่ห้ออะไรไม่รู้จะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็มาใช้นะคะ เพราะว่า mistine จะบอกว่าแต่ก่อนอะเป็นยังไงตันก็ไม่รู้เพราะตันก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่ใช้ mistine ยี่ห้อถูกไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้ลองมาใช้แล้วแบบเฮ้ยมันดีเลิศนะมันไม่แพ้ counter brand เลยจริงๆนะคะ อยากให้ลองเปิดเปิดใจลองใช้ดูนะคะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดนะ แต่ถ้าไม่แพ้คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่หลงรัก mistine เลยก็ได้นะคะ จะได้สวยเท่ากันเนาะอ่ะแล้วก็จะมาบอกนะคะว่า mistine ตัวไหนที่ตาลจะซื้อต่อและไม่ซื้อต่อบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยที่แบบปลื้มตอนนี้สุดๆ ใช้จนจะหมดแล้วนั่นคือ mistine เลอชาแดงที่ปูปายาเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองตัวนี้ซื้อต่อแน่นอนนะคะ เพราะว่าสีโอเคขาวแล้วก็ เนี่ยจะหมดแล้วแล้วก็ เรียบเนียนเลิศมากนะคะ ดีว่าถามว่าดีไหมดี แต่ว่าสู้สู้สีตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้จะขาวกว่าเล็กน้อยนะคะ ซึ่งตันชอบอันนี้มากกว่า แล้วก็อ่า วีวิตไม่ใช้แน่นอน <laughs> ไม่ประทับใจแต่สำหรับคนอื่นตาลไม่รู้นะแต่สำหรับตาลเนี่ย ไม่ประทับใจเลยส่วนอ่าแป้งอ้ำตัวนี้นะคะ ก็ตาลก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวนี้ยังไม่หมด ก็เลยจะแบ่งใจไปตัวนี้มากกว่า แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค เรียบเนียนดี แต่ว่าสีก็ยังสู้อันนี้ไม่ได้ คือมันจะต่างกันแค่นิดเดียวจริงๆ อยากให้ถ้าคนที่จะกำลังจะลองใช้หรือว่าตัดสินใจเนี่ย ก็ลองไปหา tester test ดูก่อนนะคะ ถ้าไม่มี tester เนี่ยแนะนำว่าอย่าซื้อ ให้ลอง tester ให้แน่ใจดูก่อนนะว่าตัวเองชอบเนื้อแป้งของเขาหรือเปล่านะคะ อ่าตัวนี้ก็ ไม่น่าจะซื้อต่อนะคะ แต่ว่า ต่อไปตัวนี้นั่นก็คือรุ่นพลอยตัวนี้ตาลยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะซื้อต่อไหมแต่ที่ได้มาลองให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็โอเคขาวเนียนดีนะคะ ก็ต้องลองใช้ไปสักพักนึงก่อนถึงจะให้คำตอบได้ว่าโอเคหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเลิศที่สุดแล้วตันก็ซื้อต่อแน่นอนค่ะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะตันก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาแป้ง แล้วก็กำลังสนใจในผลิตภัณฑ์ของ mistine อยู่นะคะ ก็ อยากให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ยี่ห้อ mistine เนี่ย
เออขอโทษนะครับผมกำลังจะร่างลายเซ็นเพื่อโครงการที่รวมโครงการพัฒนาและคืนความให้เขาโอ้ช่วยนะครับคุณมีเวลาสักครู่นะครับขอโทษนะครับเรากำลังร่างลายเซ็นเพื่อที่จะ
เป็นยี่ห้อที่ถูกแล้วก็ คุณภาพเนี่ยเลิศมากนะคะตันก็ไม่ได้ใช้เฉพาะแป้งของเขาอย่างเดียวก็ยังมีแบบหลายตัวเลยที่ตันใช้นะก็เดี๋ยวจะเอามา รีวิวให้ดูวันหลังแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้ตันจะมารีวิวแป้งโดยเฉพาะนะคะก็
โครงการช่วยเหลือสำหรับผู้ใหญ่ที่ยังบริสุทธิ์โดยไม่ได้สมัครใจอะนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมตันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมยังบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ได้เลือกที่จะเป็นและผมก็อยากจะทำอะไรกับผู้หญิงสักคน